ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family ก็อยู่ที่บ้านนาโพ เมืองหินบูน แขวงคำม่วน สปป.ลาวนะครับ วันนี้เราก็จะมาเยี่ยมน้องหล้านางเป็นครั้งที่สองนะครับผม ฝากติดตามการเดินทางด้วยครับ นี่คือสภาพหมู่บ้านก่อนที่จะถึงบ้านน้องหล้านางนะครับ เต็มไปด้วยภูเขาหินปูนล้อมรอบนะครับ ธรรมชาติตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศโดยรวมรอบครับผม เดี๋ยว สวัสดีครับ สบายดี โอ้ มื้อนี้ผมก็ได้มาเยี่ยมน้องไอ้หล้านางอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองแล้วครับ มื้อนี้โอ้หน้าตาสดใสได้เลย มื้อนี้มีไอ้ของแซ่บมีกุ้งมีหมึกครับผม มาไอ้ต้อนเพิ่นเอามาลวกกินน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ซื้อมาเรียบร้อยครับ ให้น้องหล้านางโชว์ฝีมือลวกกุ้งให้กินนะครับ ฝากติดตามแหน่เด้อ ได้กินเรื่อยอยู่บ่กุ้งบ่โอ้ย อันนี้กุ้ง
บ่ได้ซื้อมา
กุ้งตัวใหญ่ครับได้นี่นี่พุ่นนะโลซื้อมาจากหิวมาจากไทยเลยครับ โลละสามร้อยห้าสิบ มีทั้งกุ้งทั้งหมึก เฮาก็ล้างๆแล้วก็ลวกกินง่ายๆเลย โตบักใหญ่ ใหญ่บ่
ได้
สดๆครับ กุ้งจากไทย มาเยี่ยมเพิ่นก็มีแนวมาต้อนได้ไหม ได้พ้อคนงาม ฝากติดตามด้วยเด้อครับผม มาเห็นมาพ้อแม่เพิ่นก็ขยันครับได้ครับนี่คั่วปลาซื้อปลาอยู่หมู่บ้านไปขายอยู่ตลาดท่าอุเทนฝั่งไทยพุ่นเด้อนะครับเนาะโอ้เอาไปเท่าละจักโลแล้วครับ
เอาไปบางทีก็ซาวทีก็สามสิบโล
โลละเท่าใดล่ะนี่
โลละร้อยก็มีแปดสิบบาทปลาขาวก็ห้าสิบบาท
อ๋อ แต่ว่าเราคั่วไว้เนาะ
เอาเว้าเผื่อเขาเจ้าโตบางทีก็บ่ได้ฮอดพูด
บ่ <laughs> อ๋ออืมขยันครับนะครับมาไปอุดหนุนเพิ่นแหน่เด้อเพิ่นขาย ขายวันหยังเนาะ
วันพฤหัสกับวันจันทร์
วัน วันพฤหัสกับวันจันทร์ตลาดท่าอุเทนมื้อนี้เรามาบุกฮอดไอ้เรือนครัวน้องหล้านางเลยเด้อครับนี่เพิ่นก็จะทุบตะไคร้
ได้แล้วอ่ะนี่หั่นนะไหม
เออ เพิ่นก็จะทุบตะไคร้ไปไอ้ใส่ลวกกุ้งครับ มื้อนี้มาบุกฮอดเรือนครัวเลย เจาะลึกเลยครับมื้อนี้
ฝาหม้อโต๊ะ
ป๊าดเดือดเลย เอาใส่จักหน่อยเราก็เอากุ้งใส่เลยเรา
เฮ็ดกินเฮ็ดกินเองบ้านนี่เข้ากล้องละเขิน
มันลงแล้วนะตัวเขาถอกลงมาเลยมันเอาหัวจะไกลลงละ
เอาลงมาเลย เอาลง
เฮ็ดนานำบ่อยู่นี่ ได้ข้าวหลายอยู่บ่ปีนี้
ลวกมาเลย
โอ้โหโหไม่ให้ ปั่น
ปันเอา
ปั่น
ปันเอา อืมเฮาค้าขายอย่างเดียวเลย แต่ว่าที่นาเจ้าของบ่ ที่
ที่นากับมีเงินพ่อแม่
อืม โอ้ เต็มหม้อเลยครับ ก็ดี มื้อนี้เข้ามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกินนะครับมื้อนี้ มีแนวมาให้เพิ่นเฮ็ดให้กินนำลวกกุ้ง มักบ่กุ้ง
มัก
บ่
โดย
อันตัวใหญ่คักเด้ตัวนี้
มักเขาต้องมักตำ
เดี๋ยวได้จิ้มไอ้ตำก็ได้บ่
ตำกุ้ง
บ่แบ่งตำได้ล่ะครับซั่นนี่
ได้ตำก็ได้
ตำใส่หยัง
ตำ
ลวกกินกับน้ำจิ้มก็ได้
เออแต่ว่า
แล้วแต่
น้ำจิ้มเราเตรียมมาเรียบร้อยเลยแซ่บเด้นี่น้ำจิ้มนี่
แม่แหละมีน้ำจิ้มแหละกินกับน้ำจิ้มเอา
อืม
น้ำจิ้มก็ได้เลย
แซ่บ บ่ได้ไปเล่นนำหมู่ไสบ่มื้อนี้
บ่มี บ่ได้ไปเล่นหมู่เขาไปทำงานมั้งล่ะ
ฮะ บ่
ไปไทยมั้ย
หมู่ไปไทยเบิดแล้วรุ่นรุ่นนี้ก็ไปไทยแล้วบ่เดี๋ยวนี้ โอ้
หมู่มาหลิ้น
เพื่อนก็อยากไปแหละ แต่ว่ามันบ่มีผลเฮ็ดก็บ่อยากให้ไป
เออบ่ต้องไปดอก
ไปเลยพัด ไปไปพักบ่เซานั่นไหน
อืม
มีพี่มีน้องบ่มีหยัง ไปพัดอยู่ไทยเฮา
ยังน้อยอยู่เดี๋ยว
ยังน้อย
สิบเจ็ดสิบแปดซะก่อนจั่งไป อันนี้คนแต่สิบสี่บ่นี่ สิบห้าแล้วบ่
ยังหาสิบสามสิบสี่
น่ะ น่ะยังน้อยไปจะไปเฮ็ดหยังแล้วบัดนี้หมู่ไปเฮ็ดหยังหมู่น่ะ
ไปเฮ็ดเวียกนำแม่
เขาไปเฮ็ดของเขาเนาะไปอยู่นำพี่นำน้องเขา
อืม อืมก็มีเนาะ แล้วให้หมู่ไอ้ไปเฮ็ดให้คล่องซะก่อนให้รู้จักที่ทางซะก่อนเนาะ
โดย
อีกสองสามปีจั่งไปก็ได้ หมู่ได้เดือนละเท่าใดทำงาน
บ่ได้ถาม
บ่ ให้หมู่ไปลองทดสอบเบิ่งซะก่อน
โดย
เจ้าใหญ่ซะก่อนจั่งไปเฮ็ด หมู่ไปอยู่ไทยพุ่นบ่
โดย
จังหวัดใด
อยู่
กรุงเทพบ่หรืออยู่ไส อืม
ถามถามแล้วแต่ลืม
อืม ไป นี่แหละ แต่ว่ากรุงเทพมันเจริญ ขาถ้าผู้ใดบ่ทันเคยไปกรุงเทพนี่ ตกใจโลดแหล้ว ตื่นตาตื่นใจโลดแต่ว่าถ้าคนไปดู๋ๆแล้ว เออแออัดบาด <laughs> ถ้าคนอยากไปเที่ยวไปเล่นซื่อๆนั่นโอ้ยเป็นแต่ไปอยู่แต่ว่าถ้าไปอยู่ประจำนี่โอ้ย แออัดต้องทำใจนะเฮาแฮ่งไปทำงานพร้อมบัดนี้ บ่ได้สะดวกอิสระคืออยู่บ้านเราเดะ
นี่แม่เดี๋ยวแล้วแม่
โอ้ได้แล้วบ่
ใช่ไหม ไปยึดตู้เรา
เออพริกอีกรอบหนึ่งซะก่อนพริกเออพริก ทันได้สุกคัก เอออืม อืม ใกล้แล้ว เออพริกซะก่อนเอาปิดอีกรอบหนึ่งซะก่อน โอ้งามคัก กุ้งก็งามคนก็งามเด้อครับ มื้อนี้เข้ามา เบิ่งเพิ่นเฮ็ดกินนะครับมื้อนี้ มีแนวมาให้เพิ่นเฮ็ดให้กินนำลวกกุ้ง มักบ่กุ้ง
มัก
บ่
โดย
อันตัวใหญ่คักเด้อตัวนี้
มักเขามักตำ
เดี๋ยวได้จิ้มไอ้ ตำก็ได้บ่
ตำกุ้ง
บ่แบ่งตำได้ล่ะครับซั่นนี่
ได้ตำก็ได้
ตำใส่หยัง
ตำ
ลวกกินกับน้ำจิ้มก็ได้
เออแต่ว่า
ก็แล้วแต่
น้ำจิ้มเราเตรียมมาเรียบร้อยเลยแซ่บเด้นี่น้ำจิ้มนี่
แม่แหละมีน้ำจิ้มแล้วก็น้ำจิ้มเอา
อืม
น้ำจิ้มก็ได้
แซ่บ บ่ได้ไปเล่นนำหมู่ไสบ่มื้อนี้
บ่มี บ่ได้ไปเล่นหมู่เขาไปทำงานมั้ยล่ะ
ฮะ บ่
ไปไทยมั้ย
หมู่ไปไทยเบิดแล้วรุ่นรุ่นนี้ก็ไปไทยแล้วบ่เดี๋ยวนี้ โอ้
หมู่มาหลิ้น
เพิ่นก็อยากไปแหละ แต่ว่ามันบ่มีผลเฮ็ดก็บ่อยากให้ไป
เออบ่ต้องไปดอก
ไปเลยพัด ไปไปพักบ่เซานะไผ
อืม
บ่มีพี่มีน้องบ่มีหยัง ไปพัดอยู่ไทยเฮา
ยังน้อยอยู่เดี๋ยวสิบเจ็ดสิบแปดซะก่อนจั่งไป อันนี้คนแต่สิบสี่บ่นี่ สิบห้าแล้วบ่
ยังหาสิบสามสิบสี่
น่ะ น่ะยังน้อยไปจะไปเฮ็ดหยังแล้วบัดนี้ หมู่ไปเฮ็ดหยังหมู่น่ะ
ไปเฮ็ดเวียกนำแม่
เขาก็เฮ็ดของเขาเขาไปอยู่นำพี่นำน้องเขา
อืม มันก็มีเนาะ แล้วให้หมู่ไอ้ไปเฮ็ดให้คล่องซะก่อนให้รู้จักที่ทางซะก่อนเนาะ
โดย
อีกสองสามปีจั่งไปก็ได้ หมู่ได้เดือนละเท่าใดทำงาน
บ่ได้ถาม
บ่ ให้หมู่ไปลองทดสอบเบิ่งซะก่อน
โดย
เจ้าใหญ่ซะก่อนจั่งไปเฮ็ด หมู่ไปอยู่ไทยพู้นบ่
โดย
จังหวัดใด
อยู่
กรุงเทพบ่หรืออยู่ไส
ถามถามแล้วแต่ลืม
อืม ไป นี่แหละ แต่ว่ากรุงเทพมันเจริญ ถ้าถ้าผู้ใดบ่ทันเคยไปกรุงเทพนี่ ตกใจโลดแหล้ว ตื่นตาตื่นใจโลดแต่ว่าถ้าคนไปดู๋ๆแล้ว เออแออัดบาด <laughs> ถ้าคนอยากไปเที่ยวไปเล่นซื่อๆนั่น โอ้ยเป็นตาไปอยู่แต่ว่าถ้าไปอยู่ประจำนี่โอ้ย แออัดต้องทำใจนะเฮาแฮ่งไปทำงานพร้อมบัดนี้ บ่ได้สะดวกอิสระคืออยู่บ้านเราเดะ
นี่แม่เดี๋ยวแล้วแม่
โอ้ได้แล้วบ่ เออพลิกอีกรอบหนึ่งซะก่อนพลิกเออพลิกทันได้สุกคัก อืออืม อืม ใกล้แล้ว เออพลิกซะก่อนเอาปิดอีกรอบหนึ่งซะก่อน โอ้งามคัก กุ้งก็งามคนก็งามเด้อครับ โอ้สุกแล้วครับบัด กุ้งป๊าดลวก กระทะไฟฟ้าตัวบักใหญ่เลย น้องหล้านางได้จิ้ม
ใส่ไว้มัน
แซ่บๆ
ใส่หม้อไว้เอาปลาหมึก
ลวกกุ้งแล้วก็ลวกหมึกอีกเด้อครับบัด มีหมึกนำ อ้าว เอากุ้งเอาหมึกมาเลี้ยงปีใหม่ก่อนปีใหม่ <laughs> เลี้ยงน้องหล้านางก่อนปีใหม่
ของมากเลย
บ่
โดยแต่ว่า
โอ้
ดนๆจึงได้กิน
เบิ่งนี่
ไปตลาดไปซื้อมา
อันนี้แฮ่งตอนโตใหญ่คักนี่แฮ่งแซ่บคักเด้อมา
กินจะเทื่อมแต่ตัวน้อยกิน
อ๋อ
บนโปรไฟล์
เดี๋ยวจะมาให้เอามาสู่กินเรื่อยๆคันซั้นถ้าว่ามัก
โดย เขาเจ้าตำขายแฮ่งมัก
บ่
โดย
โอ้มักกินตำกุ้ง อืม ตำเองเป็นอยู่บ่
เป็น
อืม เฮ็ดเป็นยำก็แซ่บเดะเนาะกุ้งเนาะ
โดย
ยำผู้หญิงเขามัก มื้อนี้น้องหล้านางว่าได้กินของมักแล้วนะ มีทั้งกุ้งทั้งหมึกเด้อครับมื้อนี้มาฝากเพิ่น บักม่วงก็มี
<laughs> มันอยากกินว่ะแนมแนม น้อง มด
เออหมดแล้ว อืม หมึกรุ่นนี้ยำป๊อดๆเลยเด้อนี่ อืมหมึกหาง โอ้กุ้งก็สุกแล้วหมึกก็สุกแล้วครับบ้าน น้องหล้านางจะตักไปกินให้ได้บ้าน เต็มที่เลย
ตักเอาหมูมาเขาหมู
แบ่ง แบ่งไว้ให้พ่อแม่นำเด้อล่ะ เออ
สำนึกว่า
เออ แบ่งอันนั้นไว้ให้เพิ่นนำแหน่แบ่งใส่นี่ก็ได้เออ
นะ
ถ้วย
เอาปลาหมึก
เออ
ปลาหมึกแซน
อืมๆ
มันละแบ่งเขา
อืม
อืม แบ่งหลาย
เออ
ไม่ออกไป
โอเคเลยไป
พอละ
น้ำจิ้มก็คนละถ้วยโลด มื้อนี้ของกินหลายเด้อครับนี่ มีกุ้งมีหมึกแล้วมีหมักม่วง ส้ม มาฝากเพิ่นนำเด้แจ่วจากไทย มื้อนี้มาบุกฮอดครัวเพิ่นเลยมื้อนี้ <laughs>
นี่
เรา
ซับเลยค่ะ
สักสิบห้า
ขึ้นขึ้น เอาออกมาก่อนเลย เออ มันเป็นรูมันก็ซูมซูม
นี่
เขาปาดเป็นเชื่อมเอานะ
ตัวนี้
ซับเอาเออเชื่อมเอา
เฮ็ดกับข้าวซอยแม่ได้แล้วบ่นี่
ได้อยู่ให้เขาหนึ่งที
อืมนึ่งข้าวนึ่งน้ำเป็นอยู่เนาะ
ล้างจาน สามแล้วมันสามเลย
โอ้วันนี้ วันพุธกับพฤหัสนี่ไปวันจันทร์บ่จันทร์กับพฤหัสบ่
จันทร์กับพฤหัส
ไปทุกตลอดเลยบ่
ตลอดถ้าได้เครื่องก็ไปตลอด
อืม อ
ถ้าไม่ได้เครื่องก็ไม่ได้ไป
ืม โอ้มาแล้วครับบ้านของแซ่บครบแล้วบ่
ยังบักม่วง
เอาย่างบักม่วงไปเอาบักม่วงมากันอ่าเพิ่นก็ขายเครื่องขายของหลายครับบ้านเพิ่นน้องหล้านางพู้นน่ะมีกุ้งมีหมึกบักม่วงก็มีแบ่งให้แบ่งให้พ่อกับแม่แล้วบ่
แบ่งเรา
แบ่งแล้วก็ลุยโลดแหล้วซั่นเอาซิมเบิ่งดู
ชิมกัน
เออชวนๆ เอฟ ซี แหน่
มากินปลาหมึกนำกันเด้อ <laughs> ทุกคน
เป็นใดแซ่บบ่
แซ่บ
แจ่วแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
อืมเบิ่งเพิ่นกินก็น้ำลายไหลแล้วครับนี่กุ้งเด้บัดนี้ฉีกกุ้งให้แหน่
แค่ลงนี่แหละแล้วถึงเมียนเอา
น้องหล้านางผู้งามอีหลีครับสาวงามบ้านนาโพธิ์เมืองหินบูนแขวงไอ้คำม่วนผู้สาวคำม่วนเด้ครับนี่ป๊าดพู้นน่ะโตบักใหญ่นะครับเป็นใด
แซ่บ
แซ่บเพิ่นว่าอืมนั่นน่ะกัดสองคำมันจั่งเบิดคักอีหลีเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตซิมกุ้งลวกกุ้งกับลวกหมึกกับน้องหล้านางก่อนเด้อครับผมป๊าดครับแจ่วแจ่วบักม่วงมาจากไทยเด้อครับนี่มาฝากน้องหล้านางคนงามบ้านนาโพธิ์เมืองหินปูนหินบูนบ่เมืองหินบูนแขวงคำม่วนอืมเห็นเพิ่นกินก็เป็นตาแซ่บแล้วครับนี่โอ้ยคุยเลยครับอืมเป็นไง
แซ่บจนถึกเสือ
<laughs> แซ่บอีหลีเพิ่นว่าอืมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family เด้อครับผมเดี๋ยวจะมีโอกาสจะได้มาถ่ายความสวยความน่ารักน้องหล้านางให้เบิ่งอีก ขอบคุณที่ตามรับชมด้วยครับผม บ๊ายบายครับ